ครับ วันนี้เราอยู่ไหนนะ
ไม่เป็นไรเนี่ยผมมี
ช่องเย็น
เนี่ยผมมีที่นอนแล้วเดี๋ยว
ช่องเย็นมากที่นี่ที่นี่
อันนี้คืออะไร
เออ
ศาลาพักใจ
ฮะ
ศาลาพักใจ
โดดได้ละหนึ่งหลัง
จุดชมวิว
ขุนน้ำเย็น
ขุนน้ำเย็น
เออ
เอาพี่แล้วตอนที่ขึ้นมาเป็นล่างขึ้นข้างบน
มันก็จะสูงขึ้นไปครับ แล้วมันก็จะเห็นวิวไง
ข้างบนคือไม่เห็นวิวแล้ว
เห็น
คือจะมีแต่หมอก
มันจะเป็นเหมือนที่เราดูทีแรก มันจะ
มีแต่หมอก
มันจะเป็นช่องลม มันจะเป็นช่องลม เนี่ยวันนี้เราทำกับข้าวกินกันนะครับ กับข้าวแบบบ้าน
ถ่ายไปถ่ายไป ยัง ไปอีก เบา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 
ๆ กินอะไรครับ
เลย
เอาอะไรพี่เอาอะไร
ไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยว
จะส่งแขกกลับบ้านแล้วเนี่ย
กินข้าวอ่ะ ดึงดึงอ่ะดึงอ่ะดึงเลยเดี๋ยวก็ดึงอยู่อ่ะดึง ได้ปะ ปวดมือเลย
นี่ก็กำลังจะกางเต็นท์กันนะ
ฝั่งนี้ยังไม่จบ ยังยังฝั่งนี้ยังไม่จบได้ยัง อ่าได้แล้วจบ
อะไรเจอเจอเจอตัวคุณยัง
คุณไม่เจอ
คุณเจอยังคะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโมค่ะ โมสวย วันนี้ก็มา มา
ชื่ออะไรคะคนเนี้ย
ชื่อก้อย
ทางนี้
เหมือนถ่ายเบื้องหลังเล่นละคร
ตรงนี้ก็ได้อีกสองหลัง
มาที่นี่เขางดสุรานะครับ
อยากได้นอนพื้นนอนฝั่งออกไปนู่นได้ ทางออกไปนู่น
จะลงไปไหน
จะลงไปไหน จะลงไปไหน
ติดยังอ่ะติดแล้วไม่ใช่เหรอ
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้เล่นแอลกอฮอล์ซะขนาดนั้น ไอ้ยะ
อะไรครับ
ติดแล้วแอลกอฮอล์ใส่ซะขนาดนั้นไม่ติด
พี่นายสารเดินตามกล้องมา
ฮะเดินตามกล้องมาเออยืนอยู่ข้างหลังสิลูก
เออ
เอ้าฮึบฮึบฮึบ
ซื้อมาเท่าไหร่
นี่คือการจุดไฟของ ของนี่เขาเรียกว่าใส่ไฟเอ๋จุดไฟทำหมูกระทะ
อ่ะ
โดโดดูไฟ
ที่ไหนคะที่ไหนคะ
ดูไฟเป็นไงฝีมือไหมนี่ขนาดลมแรงๆนะครับเนี่ย
แมนบอ
โอ้อย่างนี้จะกินหมูกระทะหรือหมูปิ้งเนี่ย
หมูย่าง
ผมใส่เยอะไปหน่อยแอลกอฮอล์ผมครึ่งขวดอะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ใครสตาร์ทอยู่
อากาศก็กำลังเย็น
อ๋อใช้แต่โทรศัพท์
ๆขุนน้ำเย็นที่ช่องเย็นอุทยานแห่งชาติแม่วง เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูตอน
ไม่เดี๋ยวเอาพี่นายเป็นคนเดียวเหรอ